สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมทานเล่นจากฟักทองที่อร่อยแล้วก็ทานเพลินมากๆเลยนะครับกับเมนูฟักทองทอดเคลือบน้ำตาลครับสูตรนี้เนื้อฟักทองมีความกรอบนอกนุ่มในนะครับแล้วก็มีรสชาติหวานมันหอมจากการที่เรานำฟักทองไปทอดนะครับแล้วก็มีน้ำตาลเคลือบรสชาติหวานๆเค็มๆทำให้เราทานเพลินแล้วก็หยุดไม่อยู่เลยนะครับเป็นอีกเมนูทานเล่นที่อร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับรับรองว่าใครได้ทานจะต้องติดใจแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นฟักทองแก่ๆห้าร้อยกรัมเราเลือกที่เปลือกเป็นสีเหลืองหรือเป็นสีน้ำตาลเข้มเลยนะครับจากนั้นเราก็นำมาปอกเปลือกแล้วก็ควักไส้ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับต่อไปเป็นน้ำตาลทรายห้าช้อนโต๊ะเกลือครึ่งช้อนชาแล้วก็งาขาวคั่วหนึ่งช้อนโต๊ะครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ Daddy ฝากไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็นำฟักทองเนี่ยไปปอกเปลือกควักไส้แล้วก็ขูดตรงที่เป็นเนื้อนิ่มๆเนี่ยออกให้หมดนะครับจากนั้นเราก็ไปล้างทำความสะอาดนะครับเสร็จแล้วเราก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นยาวๆก่อนนะครับจากนั้นเราก็นำมาตัดให้เป็นชิ้นพอคำครับเพื่อนๆพยายามตัดให้ชิ้นใกล้เคียงกันนะครับเวลาสุกเนี่ยมันจะได้สุกพร้อมๆกันครับ วันนี้ Daddy เลือกใช้เป็นฟักทองแก่ๆนะครับเวลาเรานำไปทอดแล้วก็ไปคลุกกับน้ำตาลเนี่ยตัวฟักทองก็จะได้ไม่เละครับ พอเราหั่นเป็นชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมนำไปทอดได้เลยครับ Daddy จะใส่น้ำมันลงไปเยอะสักนิดนึงนะครับจากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราใส่ฟักทองลงไปทอดได้เลยครับทอดไปสักพักหนึ่งตัวฟักทองก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ Daddy จะใช้ไฟกลางๆในการทอดนะครับเราทอดไปเรื่อยๆจนเปลือกด้านนอกเนี่ยเริ่มเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองนำส้อมเนี่ยมาจิ้มดูนะครับถ้าจิ้มแล้วทะลุง่ายๆแบบนี้ก็แสดงว่าสุกเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ เราไม่ต้องทอดให้ฟักทองเนี่ยมันนิ่มมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปคลุกกับน้ำตาลตัวฟักทองก็อาจจะเละได้ครับ การทอดแบบนี้ก็จะทำให้เนื้อฟักทองเนี่ยมันมีความหอมเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับเสร็จแล้วเราก็นำไปใส่กระดาษซับมันพักทิ้งไว้ก่อนครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำน้ำตาลเคลือบฟักทองกันครับ Daddy จะใส่น้ำมันลงในกระทะประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะครับจากนั้นเราก็เปิดไฟอ่อนๆครับเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือลงไปครับจากนั้นเราก็เคี่ยวเรื่อยๆจนน้ำตาลเนี่ยเป็นคาราเมลแบบนี้เลยนะครับพอน้ำตาลเป็นคาราเมลแบบนี้แล้วเราก็ใส่ฟักทองทอดลงไปครับจากนั้นเราก็คลุกเคล้าเร็วๆนะครับให้ตัวน้ำตาลเนี่ยมันเคลือบฟักทองให้ทั่วครับตัวน้ำมันที่เราใส่ลงไปเนี่ยมันก็จะไปช่วยทำให้น้ำตาลเนี่ยมันรัดฟักทองได้ดีขึ้นนะครับเราเคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำตาลเนี่ยมันเป็นยางเส้นๆแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าใช้ได้ครับเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันนะครับแล้วก็นำมาวางเกลี่ยบนถาดเพื่อไม่ให้ฟักทองเนี่ยมันติดกันเป็นก้อนนะครับจากนั้น Daddy ก็จะโรยด้วยงาขาวคั่วเพื่อเพิ่มความหอมนะครับเสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้างาขาวเนี่ยให้มันเคลือบฟักทองให้ทั่วเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะต้องแยกให้ออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ ตัวฟักทองเนี่ยมันจะได้ไม่ติดกันเป็นก้อนครับ พอฟักทองเย็นแล้วตัวน้ำตาลที่เคลือบอยู่มันก็จะมีความกรอบนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันมีความกรอบมากกว่านี้เพื่อนๆก็สามารถเพิ่มน้ำตาลเข้าไปได้นะครับ ตัวน้ำตาลที่เคลือบมันก็จะหนาขึ้นแล้วก็กัดเนี่ยจะมีเสียงกรอบเลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูฟักทองทอดเคลือบน้ำตาลครับ เป็นเมนูทานเล่นจากฟักทองอีกเมนูหนึ่งที่อร่อยแล้วก็ทานเพลินมากๆเลยนะครับ ตัวน้ำตาลที่เคลือบเนี่ยจะมีรสชาติหวานๆเค็มๆนะครับ แล้วก็มีความหอมความมันจากเนื้อฟักทองนะครับ ทำให้เมนูนี้อร่อยแล้วก็ทานเพลินแบบหยุดไม่อยู่เลยครับ ตัวฟักทองทอดเนี่ยจะไม่หวานเหมือนกับฟักทองเชื่อมนะครับ เพราะว่ามันจะมีน้ำตาลเคลือบบางๆอยู่ข้างนอกเท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครไม่ชอบหวานมากเราก็สามารถลดน้ำตาลลงได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ